โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
แต่พ่อไปได้ยินมาว่าลูกมีพ่อคนใหม่จริงไหม
อะไรนะครับพ่อ
ลูกมีพ่อคนใหม่จริงไหม
ไม่จริง ไม่มีครับพ่อไม่มีเลยครับ
เอางี้
ครับ
เดี๋ยว พ่อ ถามคนดูก่อน
หืม พ่อถามใครนะครับพ่อ
ป่าไม่ถามละ แต่ว่าเขาบอกว่าลูกเนี่ยมีพ่อใหม่นะ
ไม่มีครับพ่อ
จริงนะ
จริงครับ
ลูกมีแม่ใหม่ได้แต่ว่าลูกก็มีพ่อใหม่ได้ก็แล้วแต่ลูก
แล้วผมมีพ่อใหม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้แต่ว่าพ่อก็จะไม่อยู่แล้วนะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่าพ่ออยากมีลูกคนเดียว
<laughs> พ่อไม่อยากมีลูกหลายๆคนเหรอ
ไม่
แล้วพ่อไม่ให้จอนมีพ่อเพิ่มด้วยเหรอครับ นี่แหละครับแม่อยู่นี่
นี่ไอ้จ้อนไปตามเพื่อนไอ้พี่สาวเองมาดิ มีเรื่องอ่ะมันมีแก๊งมาดูถูกเราอ่ะ
เหรอครับ
มาแก๊งมันมีแก๊งมาดูถูกแก๊งแม่อ่ะ
ได้ครับ
เขาบอกว่าเขามองว่าเป็นผู้หญิงหนึ่งคนจะไปสู้อะไรกับเขาห้าคนได้มีโอกาสจะชุบเกิดเหรอเขาบอกประมาณเนี้ย
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
แก๊งผู้ชายโลก ใช่ไหมฮันดูถูกเรา
ใช่เขามองโบ
โอเคครับ
ว่าไงหรอ
แล้วทำไมเลี้ยงลูกอย่างนี้
เริ่มนะครับ
พ่อผมไปแล้วครับพ่อ
โอเคโอเค
แล้วทำไมเลี้ยงลูกอย่างนี้
เลี้ยงลูกยังไงครับ
พ่อ
เอาเหอะ
ผมไปก่อนครับพ่อ
ก็ไม่ข้อความก็ไม่เคยจะหาพูด
หีต้องมาเปลี่ยนร่างทุกวันเนี่ยกูเนี่ย ไอชิบหายเอ้ยแม่งหาแต่เรื่อง
ฮัลโหลมีใครมีตังค์รับไว้เบ130,000ไว้ให้ก่อนได้ป้าเอาไว้ให้แก๊งอ่ะ ในทวิตอ่ะหยินตังค์ไม่พออะฮัลโหลมีใครมีตังค์ป้า
มีเลยค่ะ
เพื่อนมีเรื่องอะไรกันน่ะ
ลาซาเก
102,000 130,000เอาไว้ตีอาวุธให้เพื่อน
เหมือน
120,000
ฮะ
เหมือนตัง
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ที่คุยที่
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไว้ก่อนเลย
มาเดี๋ยวให้จินเล่าทีเดียวเลยมา
เนี่ยพี่จิน
เอ๊ะมีใครจะมาละหนิงไหมจินจะเล่าแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ไอจินโทรเล่าหยินแล้วเมื่อกี้
ชนใครไหม
คือ
ไม่เหลือ
เมื่อกี้ไปเล่นแบบว่า airdrop เพลินมาใช่ไหม
ไม่เหลือชนจริงๆชนบอกแล้วว่าชนบอกแล้ว
มันอยู่ไหมนะ
โทษครับ
อยู่พิมพ์อยู่
โทษครับโหผมไม่มี
เออเมื่อกี้ไปเล่น airdrop เพลินมาแล้วไปอ่ะ
พี่
มันกำลังชุบตุ้งอยู่ใช่ไหมแล้วตุ้งมัน
เสียงใคร
มีเงินเขียว
อ๋อเสียงตรงนู้นเหรอ
800
แล้วตุ้งอ่ะมันตก map แล้วตุ้งอ่ะมันกำลังวิ่งมา
แป๊บนึงนะพี่ เธอบอกเขากดกระซิบหน่อยนะตรงนั้น
พี่
แล้วตุ้งมันกำลังวิ่งมาถูกไหมแล้วคือฉันก็กำลังเล่นอยู่แล้วทีเนี้ยฉันโดนเตะศพใช่ป่ะแล้วฉันก็เม แล้วทีนี้เขาก็แบบว่าเขาพูดว่าหมดแล้วหมดแล้วแล้วเขาก็ชุบเพื่อนเขาขึ้นมาแล้วเขาก็ชุบเพื่อนเราขึ้นมาแล้วฉันก็แบบว่ากดขอพูดไปอะตอนฉันตายอยู่ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็บอกว่ามันยังไม่หมดเลยนะพี่แบบว่าน้องเหลืออยู่อีกคนนึงน้องตกแมปกำลังวิ่งมาใช่แล้วทีเนี้ยคือเขาก็แบบว่า ตัดสินอะก็พูดเลยแบบว่าไม่ให้เล่นอะเพราะว่ามัน
ไม่ให้เล่น
มันตกแมปไปแล้ว
ไปเลย
ตอนที่หนูอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเขาพูดว่า
ใช่
เล่นไม่ได้แล้วนะครับออกวงแล้ว ไม่ไกล
ไม่ไกลอยู่คือไอ้แกเห็นตรงไอ้
แล้วมันออกวงแล้วไหม
ทาง
ทางเข้าอ่ะพี่
มันออกมันก็เล่นได้เพราะเราเกิดแล้ว
จริงๆมันเล่นได้
ใช่
เอามาเล่นได้
อ่าฮะ
แล้วทีนี้คือเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า อ่ะ อันนี้เขาบอกคำนี้เลยนะแบบว่า อันนี้คือผมมองในตามความเป็นจริงนะถ้าแบบว่าผมชุดขึ้นมามี5 คน แต่น้องคุณเหลือ1 คน แล้วฉันก็เลยพูดกลับไปว่า อ๋อ อันนี้คือมองโบใช่ไหมคะว่าน้องนี่จะไม่ได้มีความสามารถในการที่จะชุบเกิดขึ้นมาได้
ใช่
อ่าฮะแก๊งอะไรอ่ะ
NOK แบบว่าขอเบอร์เขาเลยก็ได้นะ
แก๊งอะไรนะโอเค
NOK
NOK แก๊งของ
แต่ว่าเรียกเขามาคุยก็ได้นะแล้วเมื่อกี้หัวแกงเขาก็พูดหัวแกงเขานะ
หัวแกงเขานั่นแหละเป็นคนพูด
หัวแกงเขาเป็นคนพูดนะ
เลย ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าเขาถามสภามาแล้วด้วยนะ
ถามสภามาแล้วสภาบอกไม่เล่นแต่เมื่อกี้ฉันไม่ถามมาสภาบอกว่าเล่นได้
ไม่พี่
ไม่คือตอนที่เขาบอกว่าไปถามสภามาแล้ว
เขาไม่ได้ถามสภาเขาเหมือนโดนอีกแก๊งหนึ่งทำมาแบบนี้เหมือนกันถ้าตกแมปไปแล้วแต่เขาไม่ได้ถามสภาเขาไล่พวกเราอะไปถามสภา
เออ
แล้วมันทำได้ไหมพอเราไปถามสภา
ฉันถามแล้วบอกว่าสภาตอบมาแล้วว่าทำได้ถ้าเกิดมาแล้วก็คือกลับมาเล่นต่อได้
อ่าฮะ งั้นก็ได้
ถามไหม
ทำได้ไงถ้างั้นน่ะถ้าเราถามสภาแล้ว
ไม่แต่ประเด็นคือคำพูดเขามันไม่ดีไงเราเรียกเขาแกลองคุยกับเขาไหมล่ะ
เขาเป็นฟีลไม่ดีอ่ะ
ถ้าเขามาแล้วเขาถามว่าอยากได้อะไรเราจะตอบว่าไง
เออใช่เราต้องคุยกันก่อน
เราอยากได้อะไร
เอาอะไร
เพราะว่าเมื่อกี้เราก็มีโอกาสที่แบบจะได้เพราะมันเหลือแค่สองมันเหลือแค่สามแก๊งสุดท้ายเนาะ
ใช่เขาแบบว่าเขาชุบมาได้แค่2 คนอะคือเขามี3 คนแล้วตุ้งมันกำลังวิ่งมาจะชุบไง
อ่าฮะ
อ่ะเราอยากได้อะไรคำถามนี้มาแน่ละ
อันนี้คือตี้นี้เหรอที่เล่นหมดเลย
ใช่
ใช่อยู่ด้วยกันหมดเลย
งั้นก็เล่นใหม่ไปเลยไหม
มันไม่ทันแล้วดิ
มันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วพี่มันต้อง เราอยากได้อะไรอ่ะ มันต้องแบบว่าเอาของที่มันก็เท่ากับอันนั้นอ่ะ
ก็ไหนก็ของไงก็เล่น
ไม่แต่คือประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ที่ของแล้วเกล
ใช่ไหม
ใช่ใช่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ของแล้วมันอยู่ที่ราคาคำพูดเขาอะที่จะต้องจ่ายที่เขามองดูถูกเราว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้ชุบ
ก็บอกว่าเราเสียผลประโยชน์
ใช่
ถ้าเป็นที่นู่นนะ
อืม
จะเรียกอะไร
โอ้
แสบ
ตากูจะบอด
ตากูจะ
เออแม่งทำไมอยู่ๆมันทำเป็นกลางวันตลอดเลยอ่ะ
เขาตีอยู่ปะ
ไม่เราก็ถามเขาเลยว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงถ้าเราไม่รู้จะ
อ่ะแล้ว
ถ้าโยนให้เขาไปก่อนแต่ถ้าแบบว่าเขาถามว่าเราต้องการอะไรก็
เสนอ
เป็นเงินมะเข้าแกงไปด้วย
ได้นะพี่หนูว่าข้อแกง
กว่าจะประกาศแม่กูแสบตาไปก่อนละ
เออ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่มีในใจไหม
ยังเยอะหรอกสัก เท่าไหร่ดีเกล
2 3 M 2
M 2 M เลยพี่
M 1ปะ
M 1น้อย
สัก M 1ปะค่าคำเอาสัก2 M จบ
เรียกได้ใช่ไหมเป็นกิจกรรมมันอะ
มันคือคำพูดที่หลังจากจบกิจกรรมแล้วไง
งั้นโค้ดเรียกเลยไหมหรือไง
คือ airdrop เก็บไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ก็คือ airdrop เก็บ
airdrop มันเก็บไปแล้ว
เขาใช่
เอองั้นก็แปลว่าเรื่องคำพูดหลังกิจกรรม ถ้ามันแบบว่ากิจกรรม
ชื่อเกมเขาคือ NOK ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เล่นอะไร
น้ำเงิน
เล่นน้ำเงิน
M หนึ่งเหรอ มันได้เยอะป่ะของ
มูลค่าของมันเท่าไหร่อ่ะ
M หนึ่ง
เกาะได้เยอะอยู่นะเกาะอะ
M หนึ่งได้แค่เกาะประมาณ250ตัวเอง
ก็เรียกเกาะก็ได้
ได้เกาะ AED แล้วก็กล่องตีนี่
มันได้เกาะ AED กล่องตีเนี่ย
ใช่
กล่องตีได้ตั้งกี่กล่องอ่ะ20-30กล่องเลยนี่ใช่ไหม
เกาะได้เท่าไหร่นะประมาณ50เกินป่ะ
แล้วถ้าเขาจะตีก็คือตีใช่ไหม
ก็เล่นได้
ฉันว่าเพื่อนไม่น่าจะติดนะ
เพราะว่าเพื่อนก็น่าจะอยากหาอะไรเล่นอยู่ด้วยแหละถูกไหมล่ะ
ฟิลมองโบอะเราก็ไม่ได้อยากให้น้องโดนมองโบเท่าไหร่
งั้นก็เรียกเขาไปเลยๆเอาสัก
เขามองโบจริง
M หนึ่งพอแล้ว พอไหมหรือเอาเกาะเอาของเล่นหลักออกเอง
N O K
ถ้าเราพร้อมตีเราเรียกเยอะก็ได้นะ
ฉันว่าเราพร้อมนะเพราะว่าไมค์ก็จะครบแล้วนี่ถูกปะล่ะขาดแค่ไม่กี่คนเอง
เอาเท่าไหร่คิดราคาในใจเลยให้เรียกอยู่
มันคิดเลยเกลราคาเท่าไหร่
ว้า
นี่ว่าสัก 2 ถึง 3 M กำลังดี
หรือเอาของเราไม่ค่อยมีของนี่
ของเราอะมีแต่เงินเราอะคือเงินน่ะเราไปหมดไปกับของไงเงินเราอะก็พอยังมีอยู่
เอาตังค์ใช่ไหมตกลง2
เอาเป็นตังค์ไปของอะมี
2M ก็ได้
สองก็ได้ไม่เยอะไม่มากเกินไป
2M โอเคเอา 2M ถ้าเขาไม่จ่ายก็ตีนั่นแหละ
แล้วเราจะตีกับเขาวันไหนพรุ่งนี้พวกแกมีแข่งไม่ใช่หรอ
มันตกลงวันได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้มันตกลงวันได้
โอเคสวยๆเลิศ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 
เพื่อนกูฟื้นตอนนี้
พรุ่งนี้แข่ง3 ทุ่มใช่ป่ะน่าจะไม่เกิน 3 ทุ่ม 5 ทีน่าจะจบ
มาแล้วมาแล้ว
นี่เหรอแก๊งนี้เหรอ
แก๊งผู้ชายเนี่ยเหรอ
ว้าวมาแล้ว
น่าจะไม่เกิน3 ทุ่ม
คนหัวแดงอะเป็นหัวแก๊ง
มาบึ้ม
สวัสดีครับ
ค่ะพี่พอดีว่าหนูไปถามสภามาแล้วสภาบอกว่าเล่นได้สภาชื่อเทอร์โบค่ะ
มันเล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่
เล่นได้ค่ะหนูไปถามมาแล้วแล้วก็เหมือนสภาคนนั้นน่าจะถามจากพี่ต้าโดยตรงด้วยค่ะเห็นเขาพูดชื่อพี่ต้าอยู่ค่ะ
แล้วกรณีนี้เขาได้พูดอะไรบ้างครับไม่ได้พูดอะไรต่อบ้างไหมครับแบบว่าเพราะว่าเอาตามหลักพวกผมชุบน่าจะเกิดครบนะชุบน่าจะเกิดหมด
ใช่ค่ะแต่น้องนี่ก็มีฝีมือค่ะก็น่าจะชุบได้เหมือนกัน
ผมเข้าใจอยู่
ใช่ค่ะแต่แบบว่าคำพูดพี่มันไม่น่าจะพูดออกมาอย่างนั้นนะคะ
ผมว่าผมพูดดีอยู่นะ ไม่ได้พูดไม่ดีเลย
หนูเข้าใจค่ะคำพูดของพี่มันอาจจะดูแบบว่าดูดีอะไรเงี้ยแต่แบบว่าสุดท้ายแล้วการแปลความหมายของมันมาก็คือมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เชิงทาง positive เยอะขนาดนั้นนะคะมันก็เป็น ทางนี้เป็นทางลบได้เหมือนกันนะคะ
มันแบบเอ๊ะอยู่อะค่ะพี่
ผมเข้าใจ แล้วมันกรณีนี้มันต้องทำยังไงบ้างครับเนี่ย ได้ถามสภาบ้างอย่างว่าแบบ ต้องมีเทคสองหรืออะไรยังไงไหมครับ
พี่ภาษาพี่ภาษา
อยู่เลเวลบน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องในกิจกรรมถูกไหมครับ
ทำไมอ่ะเค
มันแบบว่าคือหนูว่าพูดกันแบบว่า ตอนหลังจบกิจกรรมเสร็จแล้วหลังที่แบบพวกพี่ตัดสินใจกันไปแล้วว่าพี่จะไม่ได้เล่นกับพวกหนูต่อค่ะตอนนั้น
ทั้งที่แบบว่าพวกเรามีโอกาสที่แบบจะลื้อขึ้นมาได้ มันเหมือนเราเสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปอะครับ
แล้วทีนี้ให้ทำยังไงครับให้ต้องให้พวกผมทำยังไงครับ เพราะว่าในมุมมองผม ไม่ได้ อะไรเพราะว่าผมโดนเหมือนว่าผมตกแมปแล้วผมจะเหมือนผมเคยโดนนะครับ ผมกำลังจะวิ่งมาชุบเพื่อนอย่างเงี้ยเขาก็ว่าเขาก็ไปเล่นกับตี้อื่นแล้ว ผมก็ถามเขาว่า ผมตกแมปนะ เขาก็ไม่ให้ผมเล่นนะผมเลยเอามุมมองของผมอะมาพูดให้ แก๊ง
ใช่ค่ะหนูเข้าใจนะคะในมุมมองของพี่แต่สุดท้ายแล้วพี่แต่แบบว่าเอามุมมองของตัวเองมาตัดสินกับคนคนอื่นไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องถามสภาถูกต้องไหมคะแล้วทีนี้สภาก็ให้คำตอบมาแล้วว่ามันเล่นได้
งั้นเราไปคุยกันที่สภาไหมครับ
เฮ้ย
ให้สภาตัดจบง่ายง่ายกว่า เอาแบบนี้ดีกว่าสบายใจคู่
หนูมองว่าพวกหนูเสียผลประโยชน์อะค่ะพี่
มันเดี๋ยวเราไปคุยที่สภาดีกว่าไหมครับว่ามันจะได้แบบ
ทำไมพวกเราได้ไปขึ้นสภาตลอดเลยวะ
สภาจะ ตัดจบยังไงเงี้ยครับ ผมว่ามันดูดีกว่า
ตรงนี้คุยได้เรียกตังค์เขาไปเลย
ถ้าตรงนี้เกลี่ยได้ก็เกลี่ยแต่ถ้าไปสภาเรา
ถ้าว่าเสียผลประโยชน์นี่คือต้องให้แบ่งของไหมให้แบ่งของไหมครับ
บางทีดวงเรามันอาจจะไม่ได้เท่ากันอะที่บางทีถ้าหนูแบบว่า ชนะไปตรงนั้นหนูอาจจะเปิดมาแล้วได้ของเยอะกว่าก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของอะหนูไม่ได้อะไรเท่าไหร่ค่ะแต่สุดท้ายแล้วคือมันคือเรื่องคำพูดที่พี่พูดมาค่ะ
เพราะว่าผมพูดดีทุกคำเลยผมไม่ได้พูดแบบนี้เลยผมพูดให้เห็นมุมมองผม
ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายแล้วคือมุมมองพี่คือมันเหมือนสื่อเป็นทางในว่าผม ถ้าผมชุดขึ้นมาผมมี5คุณมี1คุณจะชนะผมได้เหรออันนี้คือที่หนูพวกหนูตีกันนะคะ ตามคำพูดที่พี่พูดเลย ที่พี่พูดกับหนูตั้งแต่ตรงนั้นเลยหลังจบ
งั้นไปคุยที่สภาดีกว่าไหมครับ เอาเป็นว่าให้สภาตัดสินใจดีกว่า ง่ายง่ายกว่าครับงั้นคุยที่สภาดีกว่านะครับ
ถ้าเขาไม่จ่ายก็ค่อยไปตีที่สภาเลย
งั้นแบบว่าถ้ามันเป็นแบบว่า เรียกว่าค่าเสียผลประโยชน์ได้ไหมล่ะคะจาก2M
ค่าเสียผลประโยชน์2M มันเยอะเยอะไปหรือเปล่าครับ งั้นมาคุยที่สภาดีกว่าครับ
ถ้าคุยที่สภาแปลว่าพี่พร้อมจะเล่นใช่ไหมคะ
ให้สภาตัดสินครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องในกิจกรรมครับ
มันเป็นเรื่องหลังจากจบกิจกรรมแล้วด้วย
แต่ คำพูดมันเป็นเรื่องหลังนะคะ
ใช่คำพูดที่พี่พูดมาคือหลังจบกิจกรรมแล้วหนูก็รอให้พวกพี่เล่นกันเสร็จโดยที่พี่ไม่ได้ฟังคำอะไรพวกหนูก่อนเลยด้วยซ้ำ
งั้นคุยที่สภาดีกว่าครับ
แม่งไอ้เหี้ยอะไรเลยเป็นสภาเดี
โซล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมโซล่ามานี่หน่อย
ยวเลยเนี่ย
ได้ได้
คืออะไรวะ
งั้นขอไปคุยที่สภานะครับ ง่ายง่ายกว่า งั้นไว้เจอกันที่สภาครับ
เอาแล้วเขาไปอย่างนี้เลยเหรอ
ปองโบจัดเลยเนี่ย
โอ้
ถ้าสมมติว่าเขาไปที่สภาแล้วเท่ากับว่าถ้าสภาให้เล่นก็คือได้ตีถูกได้เล่น
สุดๆอะ
เราไปสภากัน
ไปอะไรก็ไปสภากูไม่เห็นแกอื่นเขาเปิดกันคาแลนด์เลย
หมูป่าเอง
มันจะไปเลยไหมพี่สภาหรือว่าอยู่ที่เราจะไป
ก็เลย
ก็เลยทำกับเราแบบนั้นเหมือนกัน
พี่เขาจะคุยสภาอย่างเดียวเลยอะ
แล้วคือตอนนี้คือเขาไปรอสภาเหรอ
ใช่เขาไปรอสภาเราก็ไปคุยกับสภาแล้วเราก็
ไม่ก็เรียก
คุยตามที่เรา
ของไปเลยบอกว่าเกาะกี่ตัวเกาะ
ไม่คือเราเรียกไปแล้วอะไรเมื่อกี้แล้วเขาไม่เอาเขา
เรียกอะไรไปแล้ว
เขาไม่ยอมเสียเขาไม่ยอมจ่ายเขาให้ไปคุยที่สภาทีเดียว
2M พี่หญิง
เรียก แต่ทีนี้เขาก็ไม่ยอมจ่ายให้ไปคุยสภา
เขาไม่ยอมจ่ายเขาเอาสภาอย่างเดียวเลยค่ะ
ก็ตีเลยถ้าสมมติเขาอยากจบที่สภาเพราะว่าเราก็เสียผลประโยชน์เหมือนกัน
ใช่
แต่เหมือนเขาไม่เข้าใจว่าเขาคุยกับเราหลังจบกิจกรรมอะต้องเรียนสภาอย่างก่อน
คือมันคือเนี้ยก็รอให้เขาเล่นกันจบนะถึงจะค่อยไปคุยตอนเขาเก็บ airdrop อยู่อะตอนเขาเก็บ airdrop คืนอยู่ก็ค่อยเรียกเขามาคุยนะ
ก็คือเราก็เคารพไงเราก็รอจบกิจกรรม
ใช่ก็คือเขาแบบว่าเขาพูดกับเราแล้วว่าแบบว่างั้นแบบว่าเหมือนประมาณว่าเราเล่นไม่ได้แล้วนะแล้วก็รอพี่เจ้าคุยเคลียร์เขาตรงนั้นไง ก็รอให้เขาเล่นให้จบ
feel ก็คือเหมือนเขารีบเล่นอ่ะพี่เขาจะรีบเล่นกับแก๊งก็คือเอาของแล้วก็ไปเลยอ่ะอะไรเงี้ย
ใช่
ไปสภากัน
สภาว่าเราคุยตอนที่แบบกิจกรรมจบแล้วอ่ะ
ฟังรถให้หน่อย
แต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะอ้างอิงแบบว่าตอนนั้นมันเป็นเวลากิจกรรมอยู่หรือเปล่าไง
ไปกับใครได้บ้าง
เหมือนตอนที่ไอเนี่ยเหมือนตอนที่ ต่างประเทศอะ
คนนึง
Let's go
อ้าวโซล่ามีรถปะเดี๋ยวถ้างั้นหยินตามไปกับโซล่าก็ได้ค่ะมิเกล
โอเค